ข่าวดีแชร์ได้
ช่วยคุณลุงข้ามถนนแล้วขึ้นเนินสูง ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับหนูน้อยวัยน่ารักสดใสที่เห็นคุณลุงผู้พิการกำลังนั่งรถเข็นของตนเพื่อข้ามถนนแต่จังหวะของฝั่งที่คุณลุงมานั้นมีเนินที่รถเข็นต้องใช้กำลังพอควรถึงจะเดินหน้าได้และประจวบกับรถยนต์ติดไฟแดงหนูน้อยผู้น่ารักจึงรีบวิ่งลงจากรถของตัวเองเพื่อไปช่วยเข็นพยุงคุณลุงให้เดินไปข้างหน้าไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยเพราะอีกไม่นานไฟจราจรฝั่งทางนี้ก็จะปล่อยรถให้เคลื่อนตัวแล้วหนูน้อยผู้น่ารักก็ต้องรีบขึ้นรถตนด้วยเช่นกันด้านฝั่งคุณลุงเองก็ปลอดภัยดีพอข้ามไปอีกฝั่งคุณลุงก็ยังมีพี่ยามเข้ามาช่วยเข็นอีกแรง